ท่ามกลางไอหมอกที่ปกคลุมทั่วผืนป่าเสียงร่ำร้องที่โหยหวนของสัตว์ป่าดังคล้ายเสียงร่ำไห้ของวิญญาณผู้ล่วงลับและสาบสูญสองพี่น้องทิดอินกับทิดวุฒแบกปืนลูกซองคู่ใจเดินเท้าเข้าไปท่ามกลางผืนป่าที่หนาทึบใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเคืองแค้นแค้นที่พรานถึกซึ่งเป็นพ่อของทั้งสองต้องตายอย่างสยดสยองท่ามกลางผืนป่าถูกฆ่าตายทั้งที่แกก็มีอาคมติดตัวและถือว่าเป็นพรานที่มีฝีมือฉมังในถิ่นนั้นแต่กลับต้องมาตายอย่างน่าสยดสยองเนื้อขาที่สะโพกข้างหนึ่งก็ถูกกัดกินหายไปด้วยเมื่อได้พบร่องรอยที่เกิดเหตุทั้งสองพี่น้องถึงได้รู้ว่าคนที่ฆ่าพ่อต้องมีอาคมที่แก่กล้าเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปที่น่ากลัวที่สุดก็คือกลิ่นสาบสางและเน่าเหม็นและกลิ่นไอเย็นที่แผ่ซ่านจากป่าบริเวณนั้นร่องรอยที่เห็นว่าน่าจะมีเสือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็น่าจะไม่ใช่เสือธรรมดาแต่อาจจะเป็นเสือที่เกิดจากอาคมขลังบางอย่างสองพี่น้องมีเพียงวิชาอาคมพื้นฐานที่พ่อได้ถ่ายทอดทิ้งไว้ให้เพื่อป้องกันภัยอันตรายยามเมื่อเข้าป่าล่าสัตว์และแผ่นยันที่ติดตัวกันคนละผืนแต่ไม่เพียงพอที่จะไปสู้กับเสือสมิงที่สามารถจะฆ่าพ่อของตนเองได้แน่แม้ว่าสองพี่น้องจะมีจิตใจที่กล้าหาญและเข้มแข็งบวกเข้าด้วยโทสะโมโหกับการตายของพ่อก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นหลังจากที่จัดการงานศพของพ่อผ่านไปได้สามวันก็เหมือนมีบางอย่างจะมาดลใจพรานหนุ่มทั้งสองให้ต้องแบกปืนเข้าไปกลางผืนป่าในช่วงเวลาที่กำลังโพเพซึ่งสองพี่น้องไม่เคยเข้าป่าในเวลาแบบนั้นมาก่อนเมื่อย่างกายเข้าไปถึงเขตป่าก่อนที่จะค่ำก็ได้ไปพบกับหลวงตาพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ท่านกำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่อย่างสงบเป็นที่น่าเลื่อมใสสองพี่น้องนั่งกราบก่อนที่หลวงตาท่านจะลืมตาขึ้นท่านไม่ได้ถามไถ่อะไรมากเหมือนว่าท่านจะรู้อะไรบางอย่างมาแล้วแค่บอกเพียงว่าต้องการจะถ่ายทอดวิชาอาคมบางอย่างให้กับสองพี่น้องเอาไว้ป้องกันตัวโดยไม่ได้บอกจุดประสงค์ใดๆทั้งสิ้นแต่พรานหนุ่มทั้งสองมีความต้องการอาคมเพิ่มเติมมากกว่าวิชาอาคมของตนเองที่มีอยู่จึงจะสามารถตามล่าพรานที่คิดว่าเป็นเสือสมิงที่ฆ่าพ่อของตนเองตายได้สองพี่น้องจึงตัดสินใจพากันอยู่ปรนนิบัติและร่ำเรียนอาคมกับหลวงตา อยู่ถึงเจ็ดวันเต็มๆด้วยการหาผลไม้และเผือกมันที่อยู่บริเวณนั้นด้วยความชำนาญมาทำอาหารให้หลวงตาท่านได้ฉันและพากันกินนอนอยู่ที่นั่นโดยที่ไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรเลยที่เกิดขึ้นในผืนป่าในช่วงเวลานั้นที่มีพรานถูกฆ่าตายเพิ่มเข้าไปอีกแถมมันยังกินเนื้อหนังของเหยื่อที่ฆ่าตายทุกรายจนเมื่อครบกำหนดเจ็ดวันหลวงตาท่านก็บอกให้สองพี่น้องกลับไปได้ส่วนท่านก็จะออกธุดงค์ไปยังผืนป่าที่อื่นๆสองพี่น้องได้กราบล่ำลาหลวงตาแล้วก็เดินไปส่งแต่พอลับตาเท่านั้นหลวงตาท่านก็หายวับไปท่ามกลางผืนป่าที่ไม่รู้ว่าท่านหายไปบริเวณไหนก็เลยพากันเดินเท้าย้อนกลับเข้าไปที่หมู่บ้านชาวบ้านต่างก็พากันคิดว่าคงจะถูกเสือฆ่าตายกันไปแล้วแต่เมื่อเห็นว่าสองพี่น้องไม่เป็นอะไรก็พากันดีใจทั้งสองกลับมาพักแค่คืนเดียวเท่านั้นรุ่งเช้าก็แบกปืนพากันเดินเข้าป่าเหมือนปกติที่เคยทำมาแต่ก็มีพรานหลายคนที่หยุดเข้าป่าล่าสัตว์เพราะเกรงว่าจะเข้าไปเจอกับเสือที่กำลังออกอาละวาดฆ่าคนตายแต่ท่าทางสองพี่น้องไม่ได้หวาดหวั่นเรื่องเสือแต่อย่างใดแม้จะรู้ว่าช่วงเวลานี้มันได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเพราะในใจคิดว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่มันน่าจะเกิดจากอาคมของพรานที่ฆ่าพ่อของตนเองระหว่างที่ทั้งสองกำลังพากันเดินเท้าเข้าไปยังผืนป่าลึกที่ชาวบ้านได้บอกไว้ว่ามีพรานรายล่าสุดที่ตกเป็นเหยื่อให้กับมันยังไม่ได้เข้าไปนำเอาร่างออกมาแต่อย่างใดเพราะไม่มีพรานคนไหนกล้าเข้าป่าอีกเลยสองพี่น้องเดินดิ่งเข้าไปยังผืนป่าแถบนั้นกว่าจะเข้าไปถึงก็ช่วงเที่ยงเที่ยงตามกลิ่นที่เน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วผืนป่าบริเวณนั้นที่มองเห็นซากโครงกระดูกทั้งของคนและของสัตว์ป่ากลาดเกลื่อนไปทั่วเดินไปอีกครู่ใหญ่ๆถึงได้ไปเจอกับร่างของพรานที่กลายเป็นเหยื่อรายล่าสุดเนื้อหนังถูกกัดฉีกกินไปครึ่งตัวทั้งสองคิดว่ายังไงเสียไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีกแน่จึงได้พากันหาที่มัดห้างขึ้นบนต้นไม้สูงใกล้ๆนั่นหลังจากที่สองพี่น้องมัดห้างเสร็จช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามเท่านั้นก็เห็นมีร่างของชายคนหนึ่งวัยประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบปีเพราะเห็นผมที่หัวนั้นขาวโพลนไปหมดเดินเหลียวซ้ายแลขวาเข้ามาบริเวณที่พบร่างของพรานที่กลายเป็นเหยื่อท่ามกลางสายตาของสองพี่น้องที่จับจ้องมองแทบไม่กระพริบจนเมื่อร่างชายชราเข้ามาถึงก็ก้มลงคลานสี่เท้าเยื้องย่างเข้าหาร่างของเหยื่อที่นอนตายอยู่สองพี่น้องมองหน้ากันแทบไม่ต้องพูดก็รู้ว่านั่นเป็นเสือสมิงปล่อยให้ร่างของชายชราเปลี่ยนเป็นเสือสมิงเต็มตัว มันเดินเยื้องย่างเข้าไปกัดฉีกกินเหยื่ออย่างใจเย็นทิดอินซึ่งเป็นพี่ชายได้หลับตาพร่ำบ่นอาคมขลังที่หลวงตาท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้ให้เพียงแค่ครู่เดียวก็ลืมตาขึ้นแล้วก็พุ่งกระโจนลงจากนั่งห้างไปพอร่างของทิดอินแตะถึงผืนดินก็เปลี่ยนเป็นร่างของกระทิงป่าอาคมตัวใหญ่กว่าธรรมชาติกว่าหนึ่งเท่าเสียงเท้ากระทบถึงพื้นดังตุบทำให้ไอ้ลายเสือสมิงนั่นหันขวับมามองเมื่อรู้ตัวว่ามีสิ่งผิดปกติมันก็หันขวับพุ่งกระโจนเข้าใส่กระทิงป่าอาคมทันทีแม้ว่าร่างสมิงของมันจะใหญ่โตแต่ก็ยังเล็กกว่าร่างของกระทิงป่าอาคมทั้งสองพุ่งกระโจนเข้าใส่กันอยู่ครู่ใหญ่ๆก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรกันได้จนเมื่อทิดวุฒิได้เริ่มบริกรรมคาถาอาคมขลังของตนเองขึ้นบ้างก่อนที่จะปีนป่ายลงจากต้นไม้ที่นั่งห้างลงไปถึงพื้นร่างของทิดวุฒิก็ได้เปลี่ยนเป็นหมีควายตัวขนาดใหญ่กว่าธรรมชาติกว่าหนึ่งเท่าวิ่งกระโจนเข้าหาร่างของเสือสมิงที่กำลังปล้ำฟัดอยู่กับวัวกระทิงอาคมร่างหมีควายกระโจนขึ้นตะปบเข้าที่ด้านหลังของมันใช้กรงเล็บที่แหลมคมจิกเข้าไปในหนังแล้วก็ฉีกกระชากออกมาเป็นแผลเวอะหวะก่อนหน้านั้นไอ้ลายเสือสมิงถูกเขาที่แหลมคมของกระทิงป่าอาคมกับไม่สามารถประคายผิวของมันได้แต่พอถูกกรงเล็บของหมีควายเข้าหนังที่หยาบเหนียวของมันกลับไม่สามารถจะช่วยอะไรได้เลยเมื่อหนังแผ่นหลังถูกฉีกกระชากออกมาเป็นแผลเวอะหวะอาคมเข้มขลังหนังเหนียวก็เริ่มถดถอยลดน้อยลงไปเรื่อยๆพร้อมกับบิดตัวและเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดมันพยายามจะผะถอยหนีจากร่างของหมีควายกับกระทิงป่าอาคมเพราะเมื่อร่างหมีควายปรากฏตัวกลับทำให้มันเสียท่าไม่สามารถที่จะสู้ได้อีกกรงเล็บที่ขาวใสเหมือนดังเพชรของร่างอาคมหมีควายของทิดวุฒซึ่งมีอาคมที่แก่กล้ามากกว่าทิดอินซึ่งเป็นพี่ชายเมื่อเจอเข้ากับผู้ที่มีวิชาอาคมที่แก่กล้ามากกว่าตนเองเสือสมิงเฒ่ากับพยายามจะพุ่งกระโจนหนีไปพร้อมกับบาดแผลที่เวอะหวะทางด้านหลังแต่เมื่อมันหันหัวพุ่งกระโจนกับถูกร่างกระทิงป่าอาคมวิ่งพุ่งเข้าใช้เขาที่แหลมคมขวิดจนกระเด็นลอยละลิ่วอยู่บนท้องฟ้าพอหล่นลงมาก็ถูกกรงเล็บของหมีควายตะปบลากเข้ามาใช้คมเขี้ยวที่แหลมคมขย่ำเข้าที่ลำคอแล้วก็ฉีกเนื้อหนังออกมากลายเป็นแผลเวอะหวะเลือดแดงฉานก่อนที่จะเหวี่ยงร่างเสือสมิงที่ใหญ่โตนั่นกระเด็นเข้าไปหาเขาที่แหลมคมของกระทิงที่พุ่งทะยานขวิดเข้าสุดแรงที่ร่างของมันจนในลายเสือสมิงถึงกับไส้ทะลักออกมากระเด็นออกไปนอนดิ้นพล่านร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดสลับกับเสียงของชายแก่ที่ก็ร้องโอดโอยออกมา ร่างที่ดิ้นพลิกไปพลิกมาด้วยอาการบาดเจ็บและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ค่อยๆย่อหดตัวมาเหลือเป็นเพียงแค่ร่างของพรานเฒ่าที่ท่อนบนส่วนท่อนล่างยังเป็นเสือโคร่งอยู่เพราะว่าขาดใจตายตาเหลือกถลนซะก่อนเลือดสดๆแดงฉานพุ่งทะลักออกมาจากบาดแผลจนร่างของพรานเฒ่าแดงเถือกไปด้วยเลือดของตนเองพรานหนุ่มสองพี่น้องคืนร่างกลับมาเป็นคนดังเดิมเดินเข้าไปดูผลงานหลังจากที่ฆ่าพรานเฒ่าเสือสมิงล้างแค้นให้กับพ่อได้สำเร็จจึงได้จัดการหาไม้แห้งที่อยู่บริเวณใกล้ๆนั้นมาสุมร่างของพรานเฒ่าเสือสมิงแล้วก็จุดไฟเผา รอให้เหลือเพียงแค่เถ้ากระดูกโดยที่ทั้งสองขึ้นไปพักบนนั่งห้างของตนเองที่อยู่ใกล้ๆรุ่งเช้าร่างของเสือสมิงเฒ่าก็เหลือเป็นเพียงแค่กองขี้เถ้าเมื่อปีนลงจากนั่งห้างก็หันหลังเดินเท้าหนีออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันทีไม่หันกลับมามองอีกเลยหลังจากที่สองพี่น้องฆ่าเสือสมิงได้สำเร็จพรานและชาวบ้านถึงได้พากันเข้าไปหากินอยู่ในผืนป่าตามเดิมไม่ต้องกลัวว่าจะมีเสือมาฆ่าคนอีกเลย